ระยะนี้เป็นกำลังเป็นระยะเทศกาลกฐิน ต่างท่านก็มีศรัทธาบริจาคทาน วันนี้ เดือนนี้กับเดือนต่อไปนี้จนจะถึงกลางเดือนหน้านี่ เงินเดือนไม่มีเหลือเลย เข้าวัดหมด อ๋อเอาความจริงมาพูดผิดไปไหน ไม่ผิด เงินเดือนก็ไม่เหลือเงินดินก็ไม่พอใช้นั่นแหละเงินดินก็ขุดแห่ หญ้าขุดอะไร ได้อะไรมาทำบุญ เงินเดือนมีเท่าไหร่ก็โกยมาทำบุญเนี่ย บุญถวายพระ ในศาสนา สมบัติอันล้นค่าเป็นของเราเอง การให้ทาน สำเร็จเป็นบุญเป็นกุศล บุญคือความสุขสัตว์โลกต้องการกันทั้งนั้น ไม่เคยล้าสมัยตั้งแต่กาลไหนๆมา ที่มีความสุขอยู่แล้วยังต้องการความสุขมากขึ้น ผู้ที่รับความทุกข์ยิ่งต้องการความสุข นะ ความสุขจึงไม่เคยล้าสมัยความสุขเกิดจากความดีเช่นการให้ทานของเราอย่างนี้ เป็นบุญ ฝังอยู่ในภายในจิตใจ ผู้ใดเป็นคนใจบุญจิตใจย่อมชุ่มชื่นเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ภายใน เหมือนกันกับทองคำที่ห่อด้วยผ้าขี้ริ้ว ร่างกายเป็นของสกปรกโสมมเหมือนผ้าขี้ริ้ว แต่จิตใจที่ชุ่มเย็นไปด้วยธรรมนั้นเหมือน ทองคำทั้งแท่ง เรียกว่าผ้าขี้ริ้วห่อทอง ไม่ว่าชาติชั้นวรรณะใดถ้าเป็นผู้รักใคร่ ใส่ใจทำบุญทางกุศลแล้วเป็นลักษณะนั้น แล้วก็ยิ่งผ้าดีๆห่อทองคำเข้าไปอีก ก็ยิ่งเพิ่มเข้าอีก บุญกุศลนี้กระเทือนโลกมานานแสนนานคำว่าธรรมก็ดีคำว่าบุญกุศลก็ดี เป็นธรรมที่กระเทือนโลกมานานโลกไม่เคยอิ่มพอกับความสุขความเจริญความสงบร่มเย็น ออกจากธรรมออกจากบุญนี้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายที่สร้างคุณงามความดีไว้นี้ก็เพื่อความสงบร่มเย็นภายในจิตใจของเราทั้งปัจจุบันชาตินี้และชาติหน้าชาติต่อไปอาศัยบุญทั้งนั้น บาปอาศัยมันไม่ได้แหละบาปมันเป็นโจรเป็นมาร ถ้าเจ้าของทำบาปเจ้าของก็เป็นโจรสิ่งที่ทำลงไปก็เป็นโจรเป็นมารมา บังคับขับขี่เจ้าของทรมานเจ้าของให้รับความทุกข์ความทรมานนั่นแหละ เพราะฉะนั้นปราชญ์ทั้งหลายที่ท่านจึงสอนไม่ให้ทำสิ่งเหล่านี้เป็นภัยต่อตนเองการทำชั่วถึงจะไปทำกับผู้ใดก็ตามอันดับแรกก็คือการก่อภัยก่อเวรก่อความทุกข์แก่ตัวเองนั่นแหละ ก่อนที่จะเกี่ยวข้องกับคนอื่นเช่นไปฉกไปลักไปปล้นไปสะดมเขามาเนี่ยได้ของเขามาก็จริงแต่ความชั่วเจ้าของได้ทำไว้แล้วคิดไว้ก่อนแล้วก่อนที่จะทำ สร้างความชั่วแล้วตั้งแต่ยังไม่ทำนี่เรียกว่าเป็นกรรมเป็นเวรเป็นภัยต่อเจ้าของอยู่แล้ว พอยิ่งลงมือทำเข้าไปก็ยิ่งประกาศสังวานออกไปทั่วโลกดินแดนให้โลกเขาได้รู้ว่าคนหยาบช้าลามกจิตใจต่ำทรามาก ตายแล้วไม่มีทางที่จะเห็นความสุขความเจริญ นี้แต่ความทุกข์ความทรมานในกำเนิดใดภพใดซึ่งวิบากกรรมส่งไป ถึงจุด เหมาะสมกับการกระทำกรรม ชั่วของตนนั่นแหละเพราะวิบากแห่งกรรมนี้ไม่ลำเอียง ใครทำอย่างไรไม่ว่าที่แจ้งที่ลับ ทำบุญเป็นบุญทำบาปเป็นบาปทั้งนั้น ผู้ทำบาปนั้นทำลงไปเท่าไรก็ขนฟืนขนไฟเข้ามาเผาไหม้ตนเองนั่นแหละ คนอื่นไม่เห็นไปทำที่ลับขนาดไหนก็ไม่ลับเพราะเจ้าของเป็นผู้ทำเจ้าของเป็นผู้รู้เปิดเผยอยู่กับเจ้าของนี้ไม่มีคำว่าลับท่านจึงสอนให้ละให้เว้นสิ่งไม่เป็นสิ่งที่เป็นภัยแก่ตัวเองและผู้อื่น และให้สร้างสิ่งที่เป็นคุณแก่ตนและผู้อื่นเช่นการให้ทาน เราผู้ให้ก็ได้บุญได้กุศลในขณะเจตนาคิดจะให้ทานเป็นลำดับมาจนกระทั่งถึงได้เสียสละและให้ทานต่อไม้ต่อมือของเรานี่เป็นความเปิดเผยส่วนที่เป็นความ ลี้ลับซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเราคือความคิด ว่าจะทำบุญให้ทานนั่น เป็นสิ่งที่เกิดอยู่แล้วภายในจิตใจของเราจนกระทั่งออกมาถึงความเปิดเผยเช่นมาให้ทาน เวลาให้ทานไปแล้วเจ้าของก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีใจ ด้วยการให้ทานของตนผู้รับก็ได้รับผลประโยชน์ก็มีความยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยกันทั้งสองฝ่าย คือผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับไปก็ได้รับความอนุเคราะห์หรือได้รับความสุขความเจริญความสะดวกสบายจากการให้ของเรานี่เรียกว่าทำประโยชน์แก่ ผู้อื่นก็ทำประโยชน์แก่ตัวเองนั่นแหละเป็นอันดับแรก ในระยะนี้ก็เป็นระยะเทศกาล ตามพระพุทธบัญญัติท่านทรงอนุญาตเอาไว้ถึงเดือนที่2 เพ็ญ มีการกฐินถวายกฐินพระ ท่าน แต่ก่อนพระวิปัสสนาพระกรรมฐานมีมากไม่เหมือนทุกวันนี้ ท่านอยู่ในป่าในเขาลำเนาไพร ลำบากลำบนด้วย บริขารเครื่องใช้สอยต่างๆนานานี้ พระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติให้เขาถวายผ้าบังสุกุลท่าน เพราะท่านอยู่แต่ในป่าในเขาเป็นจำนวนมากในครั้งก่อนเป็นอย่างนั้น พระบวชแล้วไล่เข้าป่าเข้าเขา ให้บำเพ็ญสมณธรรมนี่บำเพ็ญจิตใจ บำรุงจิตใจของเราซึ่งมันเหือดแห้งด้วยอรรถด้วยธรรม และเต็มไปด้วยฟืนด้วยไฟเผาไหม้อยู่ทั้งกลางวันกลางคืนทั้งที่แจ้งที่ลับไม่เลือกหน้า แล้วไปบำเพ็ญจิตใจตรงนั้นก็คือไปชำระสะสางไปเหมือนกับน้ำดับไฟ ดับกิเลสราคะตัณหาซึ่งเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้อยู่ภายในจิตใจนี้ด้วยศีลด้วยธรรม จิตใจก็ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขสะดวกสบาย สามารถที่จะทรงมรรคทรงผลตั้งแต่โสดาสกิทาคาพระอนาคาอรหันต์ขึ้นไปเป็นลำดับ ก็เพราะการบำเพ็ญอยู่ในที่สะดวกสบาย พระครั้งพุทธกาลท่านดำเนินอย่างนั้น มีน้อยมากที่จะอยู่ตามบ้านตามเรือน ส่วนมากมีแต่อยู่ในป่าในเขา ทั้งต่อมานี่กลายเป็นอยู่ในบ้านมากกว่าอยู่ในป่าไปแล้ว ไม่ว่าท่านมาเราเกิดก็เกิดในบ้านอยู่ก็อยู่ในบ้านบวชแล้วก็อยากจะอยู่ในบ้านอยู่ มันก็เลยไม่อยากจะอยู่ในป่า เพราะจิตใจของปุถุชนเรามันเป็นอย่างนั้นท่านจึงเทียบไว้ว่า บรรดาท่านผู้สอดแสวงธรรมทั้งหลายนับแต่ขั้นกัลยาณปุถุชนขึ้นไปจนถึงขั้นพระอรหันต์ท่าน เป็นเหมือนแมลงวันป่าท่านว่า แมลงวันป่าเป็นยังไง เขาชอบอยู่ในป่า จับเอามาไว้ในบ้านก็ไม่อยู่ โยนลงไปให้ไต่ให้ตอมอะไรอย่างนี้ไม่ยอมไต่ไม่ยอมตอม พอปล่อยมือปั๊มมันบินเข้าป่าเงียบเลย ไม่ติดไม่พันไม่สนใจกับ อามิตรอะไรอะไรทั้งนั้นมีแต่จะเข้าป่าถ่ายเดียวนี่คือแมลงวันป่าเป็นเช่นนั้น ท่านเทียบกับ กัลยาณปุถุชนผู้สาะแสวงหาอรรถธรรมด้วยความเต็มใจและพระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์ท่าน เป็นผู้มีความสุขความ สงบร่มเย็นอยู่ในป่าถ่ายเดียว นอกนั้นคุกเข้าวุ่นวายไปด้วยสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยทั้งหลายท่านจึงไม่อยากอยู่ ท่านชอบอยู่ในป่าในเขาอย่างนั้น แต่ปุถุชนคนหนาปัญญาหยาบอย่างเราท่านนี่ชอบจะอยู่แต่ในบ้าน ท่านจึงเทียบเหมือนแมลงวันบ้าน แมลงวันบ้านนี้เอาไปจับไปไว้ในถ้ำในเหวที่ไหนมันก็ไม่อยู่ท่านว่า เอาอะไรไปให้มันเป็นเหยื่อล่อมันให้มันไต่มันตอมมันให้กินไปโดยสมบูรณ์บริบูรณ์มันก็ไม่ยอมอยู่ แมลงวันบ้านพอปล่อยนี้มันก็บินปื้อเข้าตลาดเลย มันเข้าบ้าน มันเป็นนั้นมีพวกเราทั้งหลายก็เหมือนกันพอไล่เข้าป่าเนี่ยให้ไปภาวนาบ้างคิดถึงบ้านหรือคิดถึงเรือน คิดถึงลูกถึงผัวเมื่อหรือมีแต่สิ่งที่คิดบินปื้อแล้วกันไม่อยู่เอาไปไหนมันก็ไม่อยู่บินปื้อเข้าบ้านเลย อันนี้พระก็เหมือนกันพระปุถุชนคนหนาปัญญาหยาบก็เกิดในบ้านอยู่ก็อยู่ในบ้านคุกเข้ากับบ้านทั้งนั้นแหละนี่เวลาเอาไปบวชไล่เข้าป่าไม่ยอมไปโดดเข้าบ้าน โดดเข้าบ้านเลย แล้วบวชโดดเข้าบ้านแล้วไม่ยอมออกนะ เช่นอย่างพระเณร ไปอยู่ในป่าในเขาก็ครูบาอาจารย์นี่ ลาไปเยี่ยมบ้านครับเนี่ย พอลาไปเยี่ยมบ้านแล้วหายเงียบเลยไปบ้านไม่ยอมกลับนี่พวกแมลงวันบ้านเข้าใจไหมท่านเทียบไว้อย่างนั้นในชาดกมี ที่เรายกมาจากชาดกมาพูดให้ฟัง คือหัวใจคนมันต่างกันไหนร่างกายจะพาไปไหนมันก็ไปท่านว่า แต่มันสำคัญอยู่ที่จิตใจพอใจในทางใดย่อมฉุดย่อมลากร่างกายให้เคลื่อนไหวไปตามจิตใจซึ่งเป็นส่วนหลักใหญ่นั้น ผู้ที่ชอบในอ่านในธรรมนี่ เดินเข้ามาในป่าเท่าไรท่านก็ไม่ยอมอยู่ มา อยู่ชั่วกาลชั่วเวลาที่มีความจำเป็นเท่านั้นก็ดีดถึงบินเข้าป่าเลยเหมือนแมลงวันป่า ไม่เป็นที่สะดวกสบายในการบำเพ็ญสมณธรรม แมลงวันบ้านนั้นเอาจับไปปล่อยในป่าในเขาลึกขนาดไหนมันก็ไม่อยู่มันก็บินเข้าบ้าน เหมือนพวกเราเนี่ย ไล่เขาหาศีลหาธรรมไล่เขาวัดเขาวาไม่อยากอยู่อย่างถ้าเข้าตลาดเทศบาลหนึ่งเทศบาลสองไล่เขาไปโรงลิเกละครระบำลำโพนี่โอ้ยวันนั่งค่ำไม่กินข้าวก็ได้ขี้แตกอยู่กับนั้นก็มันก็ไม่ยอมหนีเหม็นช่างหัวมัน ขี้เขาก็มีเหมือนกันขี้เรามันก็ว่าไปอย่างเสียคือมันพอใจเข้าใจหรือเปล่าเมื่อความพอใจมียังไงแล้วมันก็ไปตามความพอใจ พาร่างกายนี้เคลื่อนไหวไปตามนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านจึงให้อบรมจิตใจ ให้ถูกต้องดีงามแล้วใจนี้จะพาร่างกายความเคลื่อนไหวของกายจะเป็นไปทางศีลทางธรรมโดยตลอด ถ้าจิตใจ ได้ถูกเสี่ยงสอนไปทางชั่วช้าละมกแล้วไปที่ไหนก็จะลากร่างกายนี้ไปเที่ยวฉกเที่ยวล่ำเที่ยวลักเที่ยวปล้นเที่ยวสะดม ไอ้ปากก็อยู่ไม่เป็นสุขไปนั่งที่ไหนคอยแต่จะเอาเรื่องคนอื่นมาติฉินนินทา เอาเรื่องคนนั้นมาวิพากษ์วิจารณ์เอาเรื่องคนนี้มาวิพากษ์วิจารณ์ไปนั่งที่ไหนนี่ปากมันหนีหนอนสู้ไม่ได้หรอกคือหนอนวิ่งหนีหมดเลยมันกินไม่ไหวกินน้ำลายคน คนขี้ปากเหม็น คนปากเหม็นปากสกปรกปากทำลาย ไปที่ไหนแจ๊ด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 หาตั้งแต่เรื่อง วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นแต่ตัวเองเป็นยังไงไม่มองดูเลย จะเป็นยังไงไม่สนใจกับตัวเองในตานี่ก็จ้องดูแต่คนอื่นหูก็ฟังแต่เรื่องคนอื่นที่จะจับเราพูดเรื่องราวนั้นๆเรื่องราวนี้ให้เป็นความเสียหายแก่คนอื่น นี่แหละจิตใจที่ มันสกปรก มันออกมาทางวาจามันก็พูดเป็นความ ให้ร้ายป้ายสีต่างๆนานาหาความดีไม่ได้ในคนเช่นนั้นไปที่ไหนสกปรกโสมมใครไม่อยากคบค้าสมาคม คนประเภทปากเหม็น นี่ออกจากหัวใจมันเหม็น ร่างกายเหมือนกันไปที่ไหนคอยแต่จะฉกจะลักจะปล้นจะดม เนี่ยเพราะใจพาให้เป็น ถ้าใจได้รับการอบรมในศีลธรรมแล้วมองไปที่ไหนมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันพลิกตรงข้าม มองเห็นเขาทำความผิดก็เมตตาสงสารพอที่จะแก้ไขดัดแปลงและอุบายสั่งสอนได้ก็สั่งสอนควรจะสงเคราะห์สงหาอะไรได้ก็สงเคราะห์สงหา ไม่เหยียบย่ำผู้ที่ เสียที ช่วยพยุงช่วยส่งเสริมนี่คือคนดีเป็นอย่างนั้น แต่ที่ไหนควรจะเฉลี่ยเผื่อแผ่ เฉลี่ยเผื่อแผ่ไปเมตตาสงสารซึ่งกันและกันใจเขาใจเรามีความหวังพึ่งคนอื่นเป็นธรรมดาเหมือนกันหมดอยู่โดยลำพังตัวเองไม่ได้เพราะเราเพียงเราคนเดียวนี่ ช่วยตัวเองไม่ได้ต้องอาศัยคนอื่นให้ช่วยเสมอโลกเราจึงอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน มนุษย์ขี้ขลาด อยู่คนเดียวไม่ได้นะต้องอยู่กับหมู่กับเพื่อนเมื่ออยู่กับหมู่กับเพื่อนแล้วก็ต้องเห็นคุณค่าของเพื่อนฝูง อยู่ด้วยกันเป็นผาสุกนี่คนที่มีจิตใจได้รับการอบรมทางธรรมเป็นอย่างนั้นไปที่ไหนก็สมัครสมานสามัคคี ดีไปหมดครับถ้าคน ได้รับการเสี่ยมสอนในทางไม่ดีแล้วมันก็ฝังนิสัย อยู่ในใจคนเดียวอยู่คนเดียวนั้นมันก็คิดแต่เรื่องคนอื่น ยกโทษคนนั้นยกโทษคนนี้เนี่ย วิจารณ์คนนั้นวิจารณ์คนนี้คนนั้นดีนะคนนี้ดีอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ไปที่ไหนแตกไปเรื่อยเรื่องไม่มีก็ปลูกขึ้นมาให้มีนะคนประเภทนั้นมันอยู่ไม่ได้ หาความสงบปากไม่ได้หาเรื่องหาราวอยู่นั่นแหละนี่คนประเภทนี้ไปไหนแต่คือ เข้าในหมู่ช้างช้างก็แตกตัวใหญ่ตัวโตไหนก็ไปชนคนประเภทนี้เป็นคนทำลาย อย่าให้เป็นปากประเภทนี้ทุกคนไปให้อภัยกัน อย่านำกันเรื่องของการไปวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งไม่ใช่ของดีเลยมีแต่ของเสียความเสียหายฉะนั้นเป็นผลลบโดยถ่ายเดียวจากนั้นก็เป็นผลแตกทำลาย ไม่ใช่เป็นของดี นี่คนที่แหวกแนวจากศีลจากธรรม อำนาจของใจที่เป็นหนักแน่นในทางไหนมันมักเป็นอย่างนั้นถ้าหนักแน่นในทางธรรมไปที่ไหนร่มเย็นเป็นสุขไปหมดเนี่ยทางจดจำเอานะตอนนี้พูดถึงแมลงวันป่าแมลงวันบ้า เกี่ยวกับเรื่องจิตใจของคน จิตใจเป็นของสำคัญ คนหนึ่งชอบในทางดีคนหนึ่งชอบไปทางชั่วสนใจแต่ทางชั่วช้าลามก หลับตื่นลืมตาขึ้นมานี่มีแต่คิดเรื่องชั่วช้าลามกอย่างที่ว่านี่ คนที่เป็นคนดีให้คิดแต่เรื่องดี คิดวันนั่งค่ำก็มีแต่เรื่องดีเรื่องดีคิดเรื่องของใครก็เพื่อดีเพื่อดีไม่ใช่เพื่อทำลายเพื่อความเสียหายแก่คนอื่นเพื่อยกตนข่มท่านไม่ใช่เป็นของดี ในวันนี้ก็เป็นวันเพ็ญด้วย วันอาทิตย์ด้วยเป็นวันพระ ท่านทรงอนุญาตให้เป็นวันว่างของประชาชนญาติโยมที่เคยสะยิ่งเป็นขวนขวายทำมาหาเลี้ยงชีพมาโดยลำดับลำดา7 วัน 8 วันให้ว่างสักทีนึง แล้วตั้งหน้าตั้งตา ในวันว่างเช่นนี้ขวนขวายความคุณงามความดีเข้าสู่ใจของเรา จะให้ทานจะรักษาศีลจะภาวนา ก็ให้อบรมเพื่อใจได้รับความดีเข้าสู่ตัวเอง มีแต่ร่างกายปนปื้อกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนมันก็เท่านี้แหละ เกิดขึ้นมาที่แรกก็เป็นเด็กต่อมาก็เจริญเติบโตขึ้นมาสุดท้ายก็ตายบำรุงเท่าไหร่มันก็เป็นอย่างนั้นไม่เลยจากนี้ไปเลย ส่วนจิตใจนั้นแห้งผากจากศีลจากธรรมจากความ สงบสุขร่มเย็นจึงต้องอาศัยคุณงามความดีคือบุญกุศลนี้ หล่อเลี้ยงภายในจิตใจใจจึงจะมีความชุ่มเย็นนี่เรียกว่าใจได้อาหาร ก็คือใจได้บุญได้กุศลเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงก็มีความร่มเย็นเป็นสุขสบาย ให้พากันตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติอย่างนี้อย่าละอย่าปล่อยอย่าวางความดีทั้งหลายจอมปราบ สะเทือนโลกมานานแล้วธรรมก็ดีสอนโลกเพื่อความสงบสุขร่มเย็นพ้นจากทุกข์ที่สอนมานานแสนนานเราก็เป็นลูกศิษย์ตถาคตเป็นพุทธบริษัท ก็ให้อุตส่าห์พยายามดำเนินตามพระพุทธเจ้า อย่างน้อยเราก็เป็นลูกศิษย์ที่มีครู ไม่เป็นแบบที่ว่าสัตว์ไม่มีเจ้าของซึ่งตายได้ง่าย คนไม่มีครูมีอาจารย์นี่ทำตามอำเภอใจนี่เสียหายได้ง่ายนิดเดียว แต่คนมีครูมีอาจารย์มี ได้ระลึกถึงครูถึงอาจารย์ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ระลึกถึงธรรมอยู่เสมอแล้วย่อมรู้สึกตัวแต่ทำความชั่วช้าละโมกอะไรพอระลึกถึงพระมาเท่านั้นมันหยุดตึกนะ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ระลึกถึงธรรมขึ้นมาแล้วหยุดตึกหยุดตึกนะ นี่เรียกว่ามีเบรกห้ามล้อ ถ้าไม่มีสิ่งนี้ระลึกเลยก็ทำความชั่วนี่จมไปเลย จมกับเรานั่นแหละจมไม่ใช่ผู้อื่นผู้ใดดังนั้นให้พยายามรักษาตัวไว้ตั้งแต่บัดนี้ วันนี้มันไม่ได้พูดอะไรมากละเหนื่อยนะแล้วต่อไปนี้รับศีลนะเอา
<laughs>